ทุกคนวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้บั๊กแหกคุกนะ หรือใช้ข้อผิดพลาดข้อผิดพลาดของเกมเอง ขั้นแรกได้ออกมาตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วเราก็เดินมาตรงนี้
น่ะไอตีอีกแล้ว
นี่เดินมาตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ตรงนี้เลย ให้เราไปตำรวจแล้วเดินมาตรงนี้นะ
แต่ก็เก่งไม่ใช้เวลาในการ
แล้วก็เดินมาตรงนี้
เกมนี้
อืมอืมเกมนี้มี stamina เลยนะท่านผู้ชม และนี่คือผมจะสอนบั๊กไอ้นี่เลยนะ บั๊กการออกจากคุกโดยไม่ที่ไม่ต้องใช้กุญแจ ใช้คีย์การ์ดเลยแหละ ขั้นแรกเอาตัวมาแนบอย่างนี้ แล้วก็เอานี่เข้าไป นี่ เป็นไงท่านผู้ชมออกได้แล้ว ก็นี่แหละครับ คือมันคือบั๊กสุดดี
ไม่คนแย่
ตอนนี้ผมเหมือนเจอคนว่ะ
ผมเป็นคนตัดสินใจทั้งหมดเอง
ผมเจอคนว่ะผมเจอคนว่ะท่านผู้ชม
ถ้าหมอยังทำอีก ผมจะออกจากการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของหมอ
มันคือใครวะท่านผู้ชม เฮ้ยช่างมันเถอะ ผมขอไปก่อนแล้วกัน ผมไม่ยุ่งกับมันนะ ไปเดินต่อ ถ้ามีรถก็ขับรถ ถ้ามีรถ ถ้ามีรถก็ขับรถไปเลยนะท่านผู้ชม แต่ผมไม่มีรถนะ ไปเดินไปเรื่อยบางทีมันจะมีบ้านให้เข้าเลยนะ ผมไม่รู้สร้างมาทำไม
คุยกันนะแป้ง
แล้วเราก็เดินผมจะไปช่างมันเถอะท่านผู้ชม แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ เราจะเห็นฐานโจรตรงนั้นใช่ไหมที่ผมเคยทำคลิปแรกไป เราก็เดินไปเรื่อยๆ
ได้ไหม
เพราะเดี๋ยวๆๆผมจะผมจะโจรเดี๋ยวผมจะสังหารให้ดู แต่ผมมีแต่ปืนซองว่ะ
พี่ขอโทษแทนคุณแม่พี่นะ ที่ทำให้แป้ง
ผมว่ามันขับมาทางนี้แน่เลย ว่าเราเอารีบขึ้นดีกว่าท่านผู้ชม
ถ้าท่านพูดอะไรไม่ดี
ก่อนที่มันจะมา
หรือว่าทำร้ายจิตใจแป้ง
ผมว่าต้องมี
ท่านไม่ได้ตั้งใจ
นั่นอยู่ไม่รู้จะมาสังหารมัน
ท่านก็เป็นห่วงพี่มากเกินไป
ขั้นแรกให้เราเดินมาตรงนี้ คุณจะเห็นไอ้ตรงนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม แล้วเราก็เดินมา
สองทุ่ม
แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็มาเหยียบตรงนี้ นี่ไง ได้แล้วท่านผู้ชม แล้วก็กลายเป็นโจรแล้วนะ มันคือข้อผิดพลาดของเกม
พี่พูดอะไรกับแป้ง
แล้วเราก็กลายเป็นโจรในที่สุด นี่เปลือนปืนนี่ตรงนี้นะ นี่ครับ เราก็ได้เป็นโจรในที่สุด อืม ยอด แล้วก็เดินมาตรงนี้ ผมจะ วันนี้จะไปถล่มรังรังรังตำรวจให้ดูนะ ขับรถมา ถ้าใครยังไม่รู้ทางกลับบ้านก็ดูตรงนี้ไว้ เฮ้ย เดี๋ยวตรงนั้นมันคืออะไรท่านผู้ชม ผมไม่เคยเห็นเลยนะ เอ้ยท่านผู้ชมผมไม่ได้เล่นนานผมขับรถไม่เก่งนะ ไม่เล่นมาสักสามวันแล้วมั้ง ไปไป ผมว่าเกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะแต่เพื่อนผมสอนใช้บั๊กนะ นี่ แล้วขับประมาณนี้นะ
พี่ทำพี่ไม่ได้ได้ไหม
เราจะเห็นตรงนั้นเราก็ใช้บั๊กเดิมเข้าไปเลยท่านผู้ชม ผมจะฆ่าตำรวจสักประมาณห้าตัวแล้วกันห้าตัวให้ดู เอ้ยมีรถตำรวจด้านหน้าวะท่านผู้ชม ดูผมไว้แล้วนำไปใช้ นี่ อุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมได้แล้ว
อยากคุยตั้งแต่ตอน
เออ
รถติด
ขอโทษ เชื่อว่าคุณแม่พี่ก็พูด
เดินใช่ตำรวจไหมวะนะ เออ อ้าวท่านผู้ชม
ทำให้แม่ต้องเสียใจ
เอ่อ
แล้ว
ที่จริงมันต้องขึ้นทางนั้นนะ
พี่เป็น
ผมขอไปใหม่แล้วกัน ขอใหม่ละกัน
ทำให้แม่ต้องร้องไห้
เราก็เดินตรงนี้ เราจะไปถล่มรังตำรวจให้ดู ให้ดูกันนะครับท่านผู้ชมไป ไปไป ส่วนรถผมก็บั๊กอีกแล้วนะสุดยอดไปเลยท่านผู้ชม แล้วก็คลิกใหม่ เฮ้ย รถสีแดง ให้มันขึ้นมาเลยนะเพื่อน ไป แล้ว ขับไปเลย อย่างนี้อย่างนี้อืมอืมอืมแล้วมาตรงนี้เลย อืออืออือ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้วนะ
ไปที่เลย
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วกระโดดออกมา
เออเม็ดอะไรขึ้นเต็มเลยหนูเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่
ฮะ ฮะโดนอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งคุยกับเขา
แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้เลยอ้าว ช่างมันเถอะท่านผู้ชม เออเออมันติดดัก ขั้นแรกกันทำอย่างนี้ นี่ดู ได้แล้ว กระโดด มันจะเห็นบันไดตรงนี้ไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็ขึ้นไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ไงโจรท่านผู้ชม ไปไปไป มันมีสตามิน่าอะไรกินอะ
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวถล่มรังโจรให้ดู ตำรวจยับแน่ท่านผู้ชม ตำรวจยังสู้ผมไม่ได้ ฝีมือของผมมันระดับพระเจ้าแล้ว
ทำอย่างนั้นใช่ไหมแป้ง
ถ้าไม่โหดจริงก็ก็ออกจากคุกนี้ไม่ได้หรอกท่านผู้ชม ดูดูดู เฮ้ยท่านผู้ชม จะตายจะตาย โอ้โหเกือบตาย ตำรวจมันแม่น ตำรวจมันแม่นท่านผู้ชม เฮ้ย ผมต้องขึ้นไปใหม่แล้ว เกือบตายเลย เกือบตายเลย ผมขอดูก่อนกี่วิแล้ว ผมเกือบตายเลย
พี่จะไม่มีวันแต่งงานกับคนอื่น
อืม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเป็นตำรวจแล้วฆ่าโจรให้ดู
ไม่ทำกินข้าวเหนียวไก่ทอดเหรอ ที่ว่าเอา
นี่มาแล้วมาแล้ว จะใช้เอ็ม
ว่าก๋วยเตี๋ยวแซลมอนใช่ไหม
เก้า ให้ดู
พี่มันเห็นแก่ตัว
อ้วนอยู่กิน
ถ้าโจรคนไหนไม่ได้ฆ่าเราเราก็อยากจะฆ่ามันนะ
จนวันนี้
สองห่อแล้ว มันเยอะเกินนะ
อ้าวนั่นนึกว่าถือปืนท่านผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รักพี่ได้ไหม ถ้าตอนนี้แป้งไม่ยอมคุยกับพี่
แตก อุ้ยอ้าว โดนโจรฆ่าแล้วท่านผู้ชม
แป้งเชื่อมั่นในตัวพี่อีกสักครั้ง
งั้นผมเอาจริงแหละ เดี๋ยวไปปืนก่อน
พี่จะทำให้แป้ง
ดูไว้ดูไว้อี มามา ถ้าคิดว่าแน่เข้ามาบวกกับลูกน้องพี่ นะไอ้น้อง แตกท่านผู้ชมแตก เป็นตำรวจแล้วแน่เหรอ เป็นตำรวจแล้วแน่เหรอ เออคุณนี่เหมือนจะฆ่าผมเลยว่ะ อันนี้มันพักดีนะ แต่ผมไม่ผมว่าไอ้นี่มันฆ่าผมเมื่อกี้ ขอยืมก่อนท่านผู้ชม
ชมขอโทษนะชมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เออเอาไป จับมันเนี่ย
ชมรู้นะคะว่าพี่บัตรไม่อยากคุยกับชมแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ บอกไว้ก่อน ตอนนี้ฉันอยากรู้ว่าพี่ปัดจะช่วยแป้ง
แตกไปแตก
หาแป้งที่ร้านเลย
กล้ามายิงข้าเหรอ
ไม่ค่ะถ้างั้น
ไอ้นั่นทำอะไรวะท่านผู้ชม มาก็ต้องจับไปด้วย
คุณนรินทร์จะไปงานเหรอคะ
ตัวนี้มันพักดีผมไม่ฆ่ามันหรอก
เอ่อ
เอ้ย
แล้วสั่งอะไรให้ทานไหมคะเนี่ย
ไอ้นี่พักดีไอ้นี่พักดี
เดินทางมาหรือเปล่า
จับจับจับมันจับมันท่านผู้ชม
ไม่
จับจับจับอุ้ย
คุณนารินทร์
ยิงมันก็แหละ
มาสั่งดอกไม้เหรอคะ อืมความแบบนี้ฉันอดไม่ได้เลย คุณนารินค่ะ รู้สึกดีที่ได้ อืมครั้งนี้ฉันคงจะเป็นการเริ่มต้นของความรัก
มันจับในนี้ไม่ได้อะ ช่างมันเถอะท่านผู้ชม ผมรู้ว่านี่มันออกไปฆ่า
ดันด้วยจะได้ชอบ
ไปไป
การชอบแป้ง
ตายเข้ามา มามาอยากตายเข้ามา
ให้รัน
เอาไปเอาไป อาโดนจับไป เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
ฝีมือระดับเทพ
งาน
เดี๋ยวจะฆ่าพวกนี้ดูนะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะ
แม่น
อืม
แตกอ้าวเฮ้ยท่านผู้ชม ถ้าฆ่าคนเยอะไปเราจะกลายเป็นโจร
ฉันก็ เรื่องนี้มาแต่นาน
แล้วเราก็กลายเป็นโจรในที่สุด
ก็ชอบเก็บความทุกข์เอาไว้ของมัน
ไม่ คลิปนี้ก็น่าจะยาวแล้วผมจะนอนด้วยนะครับท่านผู้ชมมันต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายกดไลค์ด้วย